เขาต่อหางแบบไหนครับ นี่นะครับ ช่างนาวากำลังต่อหางเลยให้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานจำลองนะฮะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานที่เสร็จสมบูรณ์มันต้องเป็นเหล็ก
นี่
ตอนนี้เป็นงานพาร์ทวูดอยู่
แดง
นะครับ ก็อาจจะมีหักมีอะไรกันบ้างได้ง่ายหน่อย
ดับบู
ถ้าเป็นเหล็กก็จะทนมากกว่านี้ นะครับ อ๋อ ยกให้ดูได้ด้วย อ่า ล้อมันเป็นเหล็กใช่ไหมครับ อ่า โอเค แบบนี้เลย อ๋อ
หนักหนักได้แล้ว
อ๋อ หักอีกแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวซ่อมให้นะ โอเค นะครับ เดี๋ยวนี่นี่ตัวล้อมันเป็นสแตนเลสตัวเนี้ย
นี่
อะไรหัก อ๋อ โอเค ได้ แล้วตัวหางมา ตัวหางมี มีล้อไหมให้ลูก ให้เขาดูหน่อย มี มีล้อไหม
ยกกันได้เลย
ยกดำได้ด้วยเหรอ แหม ยกดำแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อ ยกดำแบบนี้เลย
เนี่ยเป็นแบบ
อ๋อ เป็นแบบนี้ โอ้โห
บนดีมาเห็นได้ดีมา
อ๋อ พ่นสีมาเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ
นี่ แบบ
อือหือ
ดีเหลืองแบบนี้
แบบสีเหลือง
นี่
ครับ
นี่บนดีมา
พ่นสีมา
ดีเหลืองแบบ
อ๋อนี่เป็นสีเหลืองแบบนี้เลย โอเค
ตั้ง นั่งง่ายๆเลย
นั่งเล่นได้เลย
กลับได้เลยซ้ายมือกลับได้
อ๋อ ด้านท้ายใช้ อ๋อ ใช้มือขับได้ โอเค ตัวนี้ใส่น้ำมันไหมครับ
แต่ไม่ได้
เติมน้ำมันไหมอ่ะ
แต่มันได้เลย
โอ้ยไม่เติมน้ำมันเขาใช้ไฟฟ้าเขาใช้แบตเตอรี่ครับตัวนี้
นี่
แมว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 
หมุนดูเพื่อน
โอเคโอเค เราหมุนได้ด้วยเหรอ ตรงนี้มันหมุนได้ด้วยครับ อ๋อหมุนได้ด้วย เป็นเครื่อง
นี่นี่ตัวตัว
เป็น เป็นท่อ
นี่
อ๋อหมุนตุ๊ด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 แบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่
อ๋อโอเค ได้ได้
มีกันด้วย
อ่ามีควันด้วย โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวว่าไปซ่อมก่อน